Unbox อีกแล้วนะเซรามิกนะครับสตูดิโอชื่อว่า Clayceracera Studio คือผมตามใน IG นะ ก็ผมเห็นผลงานของสตูดิโอนี้แล้วอะผมรู้สึกชอบมากเลยอะชอบด้วยสีสันแล้วก็ชอบด้วยลักษณะที่เขาปั้นออกมานะ คือมันมีความ artist มาก ๆ เลยอะทำให้ผมนึกถึงโคเปนเฮเกนนะครับ สไตล์เดนมาร์กนะ เออเขาให้ความแบบมินิมอลแต่สีอะมีความสดนะครับของตัวเซรามิกนะหรือแบบมันจะมีถ้วยชามมีจานมีทุกอย่างเลยนะ เข้าไปดูได้นะ นี่ผมแนะนำนะ ชื่อ Clayceracera Studio นะครับ เดี๋ยวผมจะ unbox ให้ดูนะครับว่าวันนี้ผมได้อะไรมาบ้าง ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้สั่งเยอะนะ ก็สั่งอย่างเดียวนะครับ ซึ่งก็คือเป็น Matcha Bowl นะ ถ้วยสำหรับชงมัทฉะนะครับ คือจริงๆแล้วผมไม่ได้ชงมัทฉะด้วยการตีนะ ปกติผมชงมัทฉะแบบผมใช้เครื่องปั่นเลยนะ <laughs> เพราะว่าผมต้องการเร็วนะ ผมไม่ได้แบบมานั่งชงแบบตีปกติทั่วไปนะ แต่ผมมาอยากได้ bowl นี้มากเลย เพราะว่ามันมีความสดแล้วมีความแบบสวยงามมากสตูดิโอนี้ผมไปเจอใน IG มานะครับ คือเขาทำเซรามิกค่อนข้างสวยมากเลย แล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆ คือมันจะมีความมินิมอลแล้วก็จะมีความสีสดใหม่สวยดีครับ <laughs> นี่เขาแพ็คมาดีมากเลยนะ ดูดิ นี่เขาก็จะมีแบบเป็นแบบโฟมอย่างนี้มาให้นะ โฟมรูปไข่อะไรเงี้ยนะ อยู่ข้างในนะครับ ซึ่งเซรามิกก็ต้องแพ็คมาดีอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันสามารถแตกได้นะ นี่นะครับ ข้างในเขาก็จะใส่แบบตัวโฟมมานะครับทำดีมาก ข้างในมันก็จะเป็นแบบ box set นะพรีเมียมมาก ๆ เลย bowl อันเนี้ยจริง ๆ แล้วราคา 920 นะครับ แต่เขาลดให้เหลือ 820 เพราะว่ามันมีตำหนินิดหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะครับโอ้แพ็คมาดีมาก แพ็คแบบตั้งใจมากๆทำให้ผมนึกถึงแบบประเทศญี่ปุ่นน่ะที่เขาแบบเวลาแพ็คเป็นของขวัญน่ะเขาจะแพ็คแบบดีมากๆเลยอ่ะ นี่อันนี้เหมือนกันนะเขาก็จะมีเป็นเหมือนพลาสติกตรงนี้นะ เอาไว้ดูอ่ะ แต่เราก็ไม่สามารถเห็นได้นะ เพราะว่าเขาแพ็คมาอยู่ข้างในนะครับ ตรงนี้เขาก็จะเขียนว่าแบบเออแบบเป็นเซรามิกนะ สามารถแตกหักได้อะไรเงี้ย เออเขาก็ทำแพ็กเกจค่อนข้างดีแล้วก็สวยมากๆเลย Please handle with care นะ คือส่งมอบด้วยความทะนุถนอมนะครับ โอ้โห แพ็กเกจชอบมากเลยอะผมซื้อแค่ bowl เดียวนะ <laughs> แต่เขาแพ็คมาแบบเหมือนผมซื้อทั้งเซตอะ <laughs> โห ดูดิ แพ็คมาดีมากเลยอะข้างในก็จะเป็นกระดาษอีกชั้นหนึ่งนะ แล้วเขาก็จะเขียนว่า Clayceracera Studio นะครับ ตรงสติกเกอร์นะครับ โห ข้างในก็จะมีเป็นโฟมอีกนะ อีกชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นการ์ดนะครับ โอ้โหทำมาเหมือนแบบพรีเมียมเหมือนของแบรนด์เนมเลยนะ อ๋อเขาเขียนชื่อผมด้วยนะ เนี่ย ถึงคุณบรรณรสอะไรอย่างนี้เลยนะ โอ้โห จริงจังมาก ขอบคุณสำหรับออเดอร์นะครับ แล้วเขาก็จะมีตัวเซรามิกอันนี้นะ ที่ผมสั่งนะครับ ก็จะเป็นเซรามิกสีฟ้านะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดที่เขาแถมมาให้อยู่ในกล่องนะ ดีมากเลยอะ่ะ โห เนี่ยเขาจะเขียน detail เลยนะว่าวิธีการใช้แล้วก็วัสดุนี้แบบอะไรบ้าง นี่ขนาดก็เขียน เขียนรายละเอียดหมดเลยว่าเป็นแบบเนี่ย ผมซื้อแค่ bowl อันเดียวนะ แต่เขาทำ detail มาดีมากๆเลยอะผมรู้สึกคุ้มกับราคามากเลยนะ ผมซื้อ 820 บาทนะครับ เออเขาจะบอกแบบเป็น ลักษณะของสีด้วยนะ แล้วก็จะบอกว่าเทคนิคเป็นเทคนิคอะไรอะไรเงี้ย คือเขาบอกรายละเอียดได้ดีมากเลย เขาจะบอกไซส์ขนาดนะครับ แล้วก็วิธีกระบวนการการทำนะ โอ้โห ใช้เวลาแบบ 14 วันกว่าจะได้ product นี้นะ อันนี้ออกมานะครับ คือเขาก็จะบอกมาหมดเลยนะ ผมชอบสีนะ ชอบชื่อสีนะครับ ชื่อว่า Blue Bird Lizard Green Gradient Matcha Bowl นะครับทำดีมากบอกเลย เป็นการ์ดอย่างนี้เลยนะ เรามาดู product ข้างในนะ อันนี้ก็เป็นวัสดุเหมาะกับการแพ็คเหมือนกันนะ คืออันนี้คือถ้าตกก็แตก แต่ถ้าตกไม่แรงก็ไม่แตกนะครับ <laughs> ผมชอบมากเลยนะที่เขาทำแบรนด์แล้วเขาแบบดูมีความตั้งใจในการ present นะตัว product ได้ดีขนาดเนี้ยโห นี่ไงไซส์กำลังดีสำหรับการชงชามัทฉะนะครับโห นี่ฟ้าไหมมันเป็นฟ้าแบบเขียวๆนะครับ เป็นฟ้าแบบสีเข้มๆอ่ะ ผมชอบมากเลย งานละเอียดงานดีมากเลยนะ คือคุ้มค่ากับราคานะครับ คือพอมาจับของจริงแล้วผมรู้สึกว่าขนาดกำลังดีนะ คือไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปสำหรับการชงชามัทฉะนะ สิ่งที่ผมชอบของตัวนี้ที่สุดก็คือสีฟ้าอันนี้นะ หายากมากเลยนะ สีฟ้าที่เป็นแบบฟ้าแบบเนี้ยฟ้าเข้มๆฟ้าแบบสดๆ ผมไม่ค่อยเห็นนะที่คนทำเป็นสีนี้นะ แต่สิ่งที่ผมชอบก็คือสี gradient แบบเนี้ย มันก็จะเป็นสีเหลืองๆเขียวๆนะ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวของตัว Lizard นะ แล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็น Blue Bird นะ ก็คือเขาก็จะ gradient สี Blue Bird ลงไปถึง Green Lizard เหลืองๆเขียวๆหน่อยนะครับ เหตุผลที่เขาลดราคาให้ผม 100 บาทอ่ะ เพราะตรงนี้เลยนะ นี่เห็นปะ มันจะมีตำหนินะครับ เวลาเขาเคลือบคือสีมันไม่เต็มอะไรเงี้ย คือเขาลดราคาให้ผม 100 บาท ก็คือโบอันนี้ตกราคา 820 บาทนะครับ รวมค่าส่งแล้วด้วยอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าคุ้มมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าดีมากๆ คือราคาไม่โอเวอร์เกินไปนะ คือผมซื้อ bowl ที่โคเปนเฮเกนก็ 1,700 นะ bowl หนึ่งแต่อันนั้นคือมันเป็นของที่ประเทศเดนมาร์กเนาะ ค่าครองชีพเขาค่อนข้างสูงนะครับ แต่อันเนี้ยก็คือเป็น handmade เหมือนกันในราคา 820 หรือ 920 นะครับ ผมรู้สึกว่าคุ้มมาก เราได้สนับสนุนคนไทยด้วยอะไร เป็นผลงานของคนไทยเลยนะถือผมเสียดายอย่างหนึ่งนะ คือเขาไม่ได้ปั๊มตาสัญลักษณ์ของสตูดิโอนะครับ ปกติแล้วเขาจะปั๊มตาสตูดิโอตรงนี้นะ อย่างเช่นแบบ Clayceracera Studio อะไรประมาณนี้ผมอยากได้อันนั้นมากเลยนะ แต่อันนี้ไม่มีนะ คือเขาไม่ได้มีปั๊มสัญลักษณ์ไว้ให้นะ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะ ชอบไหมชอบมาก ผมชอบสีฟ้านี้มาก ผมหาเซรามิกที่เป็นสีแบบนี้อยู่พอดีเหมือนกันนะ ซึ่งหายากมากที่มันเป็นสีฟ้าสดๆ จริงๆแล้วผมไม่ได้อยากได้ bowl มัทฉะนะ ผมอยากได้เป็น bowl อาหารเช้ามากกว่านะ แต่เขาไม่มี คือเขามีเป็นสีนี้แต่เป็น bowl มัทฉะนะ แล้วก็ช่วงนี้ที่เมืองไทยก็ค่อนข้างฮิตนะ ชามัทฉะ ชงชามัทฉะอะไรเงี้ย คือถ้วยที่เป็นเอาไว้ชงชามัทฉะค่อนข้าง popular มากๆ ขายดีทุกร้านเลยนะ <laughs> ที่ผมสังเกตก็ประมาณนี้นะครับ Blue Bird Blue Lizard Green Gradient Matcha Bowl 2025 นะครับ จาก Clayceracera Studio นะครับ ไปตามได้นะที่ IG เขามีคอร์สเรียนด้วยนะ คือถ้าเราอยากจะเข้าเวิร์กช็อปหรืออะไรเงี้ย เราก็สามารถไปลงทะเบียนได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ผมรู้สึกผมชอบการที่เขาแพ็กเกจมาดีอะแบบทำแพ็กเกจได้ดีมากๆอะไรเงี้ย สวยมากประทับใจนะครับ แล้วก็ที่ผมชอบก็คือการ์ดนะ นี่พรีเมียมมากๆ เขาให้การ์ดแบบ information มาดีมากๆ ว่าชื่อ bowl ชื่ออะไรอะไรเงี้ยก็ขนาดไซส์กระบวนการการทำนะครับ ใช้เวลานานขนาดไหนอะไรเงี้ยเขาก็จะเขียนลงไปในการ์ดหมดเลย แถมเขียนชื่อผมด้วยนะ ขอบคุณคุณบรรณรสอะไรเงี้ยนะเออเนี่ยดีมากเลยนี่นะประทับใจนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะจัดอีกนะ ผมจัดอีกเมื่อไหร่ ผมจะเอามารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของสตูดิโออันนี้นะเออโอเคครับ ไปแล้วนะ